สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ผมพลเดิมนะเบ้อลิ้นพันอีกแก Eternal S เหมือนเดิมก็ในเกม Prince of Pirate นะครับผม สังเกตอะไรไหม คลิปที่แล้วประมาณเวล 48 49 คลิปนี้เวล 73 ครับผม แล้วก็ map นะ map นี่ครับผมสกายเปียคราวที่แล้วอยู่ไหนวะน่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งมั้งคราวที่แล้วอ่ะใช่ไหม ไม่ก็อันนี้แหละเกาะดำไปละ อันนี้อยู่สกายเปียนะครับผม มาไกลนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ติดด่าน เอเนลนั่นเอง ใช่ไหมเฮ้ยเปล่าแค่ เทพคาชิผมติดอยู่แต่ตอนนี้ก็อัพแล้ว แล้วผมแม่งไม่ได้เล่นนานนะ ไอของพวกนี้นะครับผม อย่าไปอัพให้มันเวลสูงนะถ้าเราไม่ได้โอน ใส่ของเวลต่ำๆมาแล้วคือแบบของเวลต่ำส่วนมากก็ขายทิ้งแล้วก็เอาไปย่อยให้ของขวัญหมดไง ผมอัพจะสูงเลยนะผม ไอของม่วงที่มันแถมสำหรับคนที่เติมนะผมเติมไป50 บาทนั่นแหละเอา VIP นะ ก็ได้มาประมาณนี้แล้วก็มีของอุซบอีก ไอของพวกนี้อย่าไปอัพเยอะนะผมมันเป็นของแค่เวล1นะผม ใช่มันดาวมันเป็นระดับดีระดับ5ดาว6ดาวแต่ว่า เป็นเวล1มันจะโอนกับแบบพวกระดับสูงๆไม่ได้นะพวกนี้มันแบบเวล60กว่าเนี่ยมันจะโอนไม่ได้ ก็ อย่าไปตีบวกเยอะหรือไม่ก็ทำใจไปผมก็ลากออกมาเอามาใช้ชั่วคราวก่อน ถ้าแบบขยันพอนะก็ใช้ชั่วคราวลากออกมาก่อนแล้วก็ เอาไปใส่แล้วก็อัพใหม่แบบตัวผมอันนี้ เหลือไอหานี่ยังไม่ได้เอาออกเพราะยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่ก็อัพไว้ เรามาดู gem กันบ้างนี่ผม นี่ gem ที่ผมเอาไว้ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ไม่ได้อัพเลยนะร้านไหนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชอปเปอร์ละ แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นวีวีนะเห็นเขาชอบใช้กันประมาณนี้ gem นะ จะพามาดูอะไรอีกนะใช่กิวใช่มีคนถามว่าเพ่อยู่กิวไหน อยู่กิวนี้ครับผม ทำไงวะ จำไม่ได้ แน่นี่กิวนี้ อยู่กิวนี้ครับผม ไปเลยเรียนรู้ไปซะ ข้อมูลกิวนะครับผมกิวพยักนะครับผมหัวหน้ากิวก็เป็นคุณ กายกายนั่นเอง ใช่ไหมอ่านผิดขออภัย คงไม่น่าผิดมั้ง หัวหน้าเรานี่ครับผมเบอร์103นะผมพลังเท่านี้ ว้าวอุซบคลาส2ชอปเปอร์เป็นคลาสฮาคิอันนี้ เฮ้ย โหขยันมาก ของส้มนะจัดว่าไวเลย2 2โอ้สแคตแมนอาคู สมาชิกนะครับผม122 คน โย อันดับ2ของค่ายนะ แล้วก็หมายจะเป็นนอตนะถ้าจำไม่ผิดนะพยักลองกดดูแหละเดี๋ยวก็เห็นนะถ้าก่อนใครสมัครกิว แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเขาคุยกันเท่าไหร่หรืออาจจะคุยกันแล้วผมไม่ได้ออน ประมาณนั้นเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า <coughs> ตอนนี้มีคนขอให้ผมเล่น Valorant ด้วยนะผมก็ ขนาดลงคลิปธรรมดาเกมอื่นก็ไม่ค่อยอยากจะดูกันเลยนะครับผม ก็เล่นให้ดูได้ครับผมแต่เล่นไม่โหดนะ ผมไม่ใช่สายโหดอยู่แล้วแต่เล่นได้ เข้าไปลองเล่นมามั่งแล้วล่ะ ก็ดีนะก็ดี ก็เรื่อยๆนะครับผม ส่วนใครจะเล่นเกมนี้ก็อยู่ใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะผม คลิปไหนสงสัยอะไรก็ลองกดไปที่ช่องผมนะผมแล้วก็ลองเลื่อนดูนะแบบบางอันก็เคยทำลงไว้แล้วนะ บางคนแบบโอ้โหคลิปลงไป 3-4 เดือนแล้วเพิ่งมาดูแล้วแบบขอลิงก์เล่นหน่อยครับ ก็ กดมาดูคลิปปัจจุบันก็ดีนะครับผม ประมาณนั้นนะส่วนเวอร์เล่นเดี๋ยวผมจะลงให้ดูในภายหลังนะครับผม เกมอื่นลงก็ฝากดูกันด้วยนะครับผม สงสัยพูดดังไปมีคนบอกให้เงียบเสียงจิ้งจกไม่รู้ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะ <laughs> ระดับดีรัวๆเลย ปีแล้ว โอ้ต้องไปหาบรากินะผม ลองดูยิงยาวถึงเอเนลนะผม เราจะได้ลงจากเกาะท้องฟ้านะผมโดดมาไกลไหม นี่ข้ามมาเกาะท้องฟ้าเลยเนี่ย มาไหนไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะ เดี๋ยวผมไปซ้ำทีหลังนะ ถ้าซ้ำให้ดูมันน่าเบื่อ โอเค ได้อยู่นะ ตีกับเอเนลผมจะไม่ข้ามนะ เพื่อให้ได้อรรถรสในการชม เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ โอเคโหมัน <coughs> C บ้าง D บ้าง S บ้าง ใจคอไม่ดีนะฮะ ใจคอไม่ดีเลย รับไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปไล่ทำเองทีหลัง ย้อนมานี่แล้วเนี่ย โอเคได้หมด โอ้โหเป็นดีเลยแล้วผม <coughs> ใจคอไม่ดีแล้ว นั่น หลังจากที่ลองตัดคลิปดูแล้วก็ ยัง ไม่ชนะเลย จริงๆ ลองใหม่ ชนะแล้วไปต่อ โอ้โห เอ้ยอ๋ออยู่กลางใช่ไหมเมื่อกี้ จัดทับแบบโง่ๆให้ดูแบบตาหน้าตาเลยนะ ตัวล่างโกงนะเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค <coughs> โอเค มา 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 ไม่ มา มา ตบ พ่ายแพ้15 ครั้งชัดเจนฮะไม่ต้องสงสัย <coughs> โอเค สรุปแล้วเดี๋ยวผมกลับไปทำของใหม่ เจมก็โหดนะ ไม่โหดหรอกแค่นั้นแหละเอาแค่เวล30ก็พอนะเพราะเดี๋ยวเราต้องอัพเลื่อนขั้นนะ ก็ประมาณแค่นี้แหละนะทุกคน ถึงด้านนี้นะสกายเปีย ด้านไหนด้านไหนไปดูใหม่ ด้านนี้ด้านนี้ บอสตัวท้ายเป็นก็อตเอเนลเราก็จะลงจากเกาะท้องฟ้านะผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงกระโดดไปที่อื่นต่อนะอาจจะเป็น ไม่อาจจะเป็นวอเตอร์เซเว่นนั่นแหละกระโดดไปวอเตอร์เซเว่นกันต่อนะผม แต่ถ้ายังไงก็รอตามชมกันด้วยนะผมเกมอื่นฝากลงก็ไม่ใช่ฝากลงสิ เห็นผ่านเกมอื่นลงก็ฝากไปดูนะผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมอื่นขอก็ดูกันด้วยนะโดยเฉพาะโอเรนที่ขอมาโอเคผมเอาไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับ